อืม
ที่รัดพวงมาลัยก็ทำหาย
โอ้โหพวงมาลัยการยกวางยากเหลือเกิน ออโต้เลยเอา ไหวนะ ไม่ไหวนะช่วงล่าง โอ้โหโอ้โหสั่นเหลือเกินโอ้โหเย็ดเป็ดโอ้โหพอดีกว่า ไม่ไหว แดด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 เหลือเกินแดดแดดแดดเหลือเกิน โอ้โห ลำบากชีวิตเหลือเกินคันนี้อ่ะส่งงานครับ Mazda สอง Auto Turbo น้าแจ่มจัดให้นะฮะโทรศัพท์ใครมาหนอ
ถูกแล้ว
โอเค
ครับ
พอก่อน
ลองวัดดิมันไปเข้า speed หรือเปล่า
มัน
ที่ของ
มัน
เที่ยวไหน
เสียวเหลือเกิน
เตอร์ติด
ส่งงานครับ
ใช่ว่าสายไฟเขาเจ็บมา
มาสด้าสอง Auto AZC Turbo กล่อง Data Tech Standalone ฮะ ลองดูสองเกียร์คันนี้แล้วกัน ช่วงล่างไม่อำนวยนะจ๊ะจุ่มสวัสดี เอาแค่ให้ดูว่าเร่งเป็นอย่างไร ที่ที่ คัดก็เสียงแม่ไม่เอาเลยคัด
พอเถอะ
คัดก็หืมหืมหืมอย่างนี้เลยนะเสียงนะหืม ผมได้ที่วางวางแม่งตรงก้านยกนี่แหละ
เดี๋ยวสายเข้า
เออไม่ได้กดอันนี้ไว้ด้วย เอฟเป็นไงเอฟ เอฟเป็นไงไม่รู้แต่พวงมาลัย แล้วพวงมาลัย พอเธอ
สั่ง
เสียวเหลือเกินโอ้โห
สองร้อยก็แยกทางกันแน่
ว่าสองร้อยล้อหน้าไปทางล้อขวาไปทางแน่นอนอ่ะ แค่นี้นะสวัสดีจุ๋มบุ๋ย ขับรถได้เลยจ้ะ
สั่ง